นี่คือข้าวโพดฮอกไกโดที่เขาบอกว่าเราสามารถกินดิบได้และเขาบอกโคตรอร่อย
อืม
ไอ้ที่กูขนลุกว่ะ
เออคนลุกว่ะ
นะเอาอีกอ่ะกินให้คุ้มอ่ะ
เอาเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
อืม
อืมอืมอืม สวัสดีครับผมผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับท็อป
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ครับผมอันนี้เราชื่อคลิปอะไรดีวะเราไม่ได้มีชื่อรายการใหม่เป็นรีวิวขอละกันรีวิวไปเรื่อยรีวิวมั่วซั่วเออผมได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาจาก TikTok ครับผมอ่ะขึ้นให้ดูอ่ะงงกันดิ
งงดิพี่
อ่ะมึงไม่เห็น
ไม่เห็นไง
แต่กูเห็นซึ่งมันเป็นข้าวโพดชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นข้าวโพดฮอกไกโดหรือข้าวโพดญี่ปุ่น
เฮ้ย
แต่ความพิเศษของมันคือกินดิบซึ่งต้องบอกก่อนข้าวโพดปกติทั่วๆไปที่เรากินน่ะมันก็กินดิบได้แต่ข้าวโพดตัวนี้มันจะย่อยยากทำให้เราท้องอืดแต่เขาบอกตัวนี้มันไม่เป็นไปจัดการเลย
ครับ โอ้โห
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สั่งมาสิบฝักแกะดิเกิดมาผมพูดตามตรงผมไม่เคยกินข้าวโพดดิบ
ผมก็ไม่เคยพี่
ใครมันจะไปกินมาข้าวโพดดิบมันจะกินได้ปะเนี่ยมันไม่บูดใช่ไหมกลิ่นเหมือนกลิ่น
เออ กลิ่น
มันไม่กลิ่นข้าวโพดด้วย
กลิ่นเหมือนอ้อยเลยพี่
อ่ะเราจะมาเห็นกันครั้งแรกนะครับผมข้าวโพดฮอกไกโดแบบกินดิบ
อุ้ยมันเป็นสีขาวพี่
กินดิ
อ่านี่ เชี่ยมันเป็นสีขาวทุกคนผมบอกกับผมยังไม่ได้ต้มนะคือมันยังเต็มไปหมดเลยอะไออาฝอยมันอะขนขนมันอะ
ฝอย
แบบใหญ่ๆเยอะมากเลย
อืม
โอ้โหหักแล้ว
ครับโอ้โห มันเลอะเทอะไปหมดแล้วมึงอะโอ้โห เฮ้ยปกติถ้าข้าวโพดสีเหลืองมันอันนี้มันสีเหลืองป่ะมันมีความดำๆเหลืองป่ะแต่นี้มันมีความขาวๆนะ
ขาวๆนะเหมือนเส้นหมี่นะพี่
อ่าลองชิมดูดิ
ไม่ได้แต่ก็น่าชิมดีนะ
เฮ้ย
อ่าลองลองชิมดูบับเข้าไปกินได้ไอ้ท็อปมึงอย่าเวอร์
เฮ้ย มันมีน้ำหวานแบบข้าวโพดอยู่ในในเส้นพี่
จริงเหรอ
อร่อย
ไอ้ท็อป
จริงพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยเฉย
ไอ้ที่อร่อยเฉย
เออ
เฮ้ยกินได้ว่ะ
มันกินได้จริงใช่ไหมพี่
แต่เราไม่ควรกินมันป่ะมึงกินฝักมันเถอะอย่าไปกินไอ้เส้นเส้นฝอยมันเลย
เออ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยแปลก
กินได้ มันมีความหวานแล้วก็แบบมีความเหมือนกินแล้วมันมีน้ำอยู่ข้างในเส้นอ่ะเฮ้ยปกติผมไม่
ๆใช่ใช่ มันอมน้ำอยู่ในเส้น
ปกติผมไม่เคยกินไอ้เส้นฝอยๆนี่เหมือนกันนะเรามาดูนะผมนี่คือข้าวโพดฮอกไกโดที่เขาบอกว่าเราสามารถกินดิบได้และเขาบอกโคตรอร่อยเขาอีกแล้วเป็นรายการเขาบอกว่าแล้วกันเขาบอกมานะ
เขาบอกมาผมก็เชื่อนะ
เราอยากรู้คนบ้าอะไรกินข้าวโพดดิบเหมือนผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นข้าวโพดฮอกไกโดแต่เขานำมาปลูกที่ไทยแล้วมาขายอ่ะเขามาเรามาลองชิมกันดูดีกว่า
จัดเลยนะ
อืมเสียงกรอบชัดเจน
เฮ้ยน้ำชุ่มมากเลยในแต่ละเม็ดของมันหวานพี่มันหวานแบบไม่เคยหวานในข้าวโพดมาก่อน
เฮ้ย ไอ้ที่กูขนลุกว่ะ
เออคนลุกว่ะ
อีกแล้วพี่
เนื้อสัมผัสก็ไม่เหมือนข้าวโพดนะเหมือนเราไม่ได้กินข้าวโพดอ่ะ
อืม อืมมันหวานอีกแบบหนึ่งพี่
เฮ้ยอร่อยมาก
มันอร่อยนะเอาดี
สัมผัสมันคือรสชาติเหมือนออกนมนม
ๆอืม
นวลนัวมันมันหวานหวานรสชาติมันประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เนื้อสัมผัสมันกรอบๆมันเป็นรสชาติกรอบๆแล้วพอกัดไปแล้วมันน้ำมันจะแตกๆข้างในปาก
ใช่น้ำออกมาเยอะมากเลย
อืม
ตอนที่กัด
อืมรสชาติเหมือนนี่เว้ยน้ำอ้อย
เนื้อ
น้ำอ้อยที่ผสมนมเข้าไปเฮ้ยเชื่อแปลกว่ะมันกินได้จริงใช่ไหมเนี่ยเรากินกันเนี่ย
ครับ กี่บอกผมว่ากินได้อะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกมาลองแกะให้ดูสักเม็ดไหม
อ่า
เนี่ยคือมันก็เหมือนข้าวโพดทั่วไปนะแต่มันมีความกรอบ
ปกติเม็ดขาวๆแบบเนี้ยผมจะกินแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
เหนียวเหนียว
ใช่มันจะเหนียวเหมือนเม็ดข้าวอ่ะแต่เนี้ยมันไม่มันไม่ได้เหนียวแบบเม็ดข้าว
เขาว่าข้าวเหนียวเปล่า
เอออันนั้นแหละที่ผมผมไม่ชอบกิน
ถ้าเขาว่าข้าวเหนียวทางภาคเหนือภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนั้นอร่อยไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบพี่ผมชอบแบบกรอบ
เชื่อแปลกว่ะ มันเป็นเมนูที่ผมคิดว่าไม่รู้ว่ามีอยู่บนโลกนี้หรือเปล่า
ๆผมเพิ่งเจอมันตอนเจอพี่นี่แหละ
ผมซื้อมาสั่งมาเนี่ยฝักละสามสิบห้าบาทเนี่ย
สามสิบห้า
ซื้อมาสิบฝักเดี๋ยวเราลองไปให้ทีมงานเดอะสกาได้กินกันดูผมรู้สึกว่าอร่อยไหมก็อร่อยแต่มันแปลกดี
ใช่อร่อยแบบแปลกๆมันด้วยความที่มันเป็นรสชาติใหม่ของผมผมก็เลยรู้สึกว่ามันอร่อยแต่ถ้ากินไปหลายฝักก็คงไม่ไหว
เออ ทำไมไม่ไหว อิ่มดิมึงก็ตอบอิ่มดิ
เออใช่อิ่ม
โอ้โหความรู้สึกมันน่าจะนี่เว้ยหั่นออกมาแล้วก็ตักกินเลยไม่ต้องมานั่งแทะแบบกิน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 เออคือมันเป็น
อืมเอามีดปาดอย่างนี้เลย
feeling แบบกินอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องมานั่งแทะ
แล้วถ้าไปคลุกเนยอ่ะ
ไม่รู้ว่ะถ้างั้นต้องลองว่ะเอาไปคลุกเนยอ่ะ
เออพี่ลองนี้ไปคลุกเนยอาจจะได้อีกรสชาติหนึ่งของมิติใหม่แห่งข้าวโพดคลุกเนย
อืม แค่นี้กูว่าก็หวานแล้วนะถ้าคลุกเนยนี่เบาหวานนะ
<laughs> เอออาจจะเลี่ยงก็ได้อาจจะไม่อร่อย
อันนี้น้ำตาลเยอะเหรอพี่
ไม่รู้มึงกินแล้วหวานเปล่า
หวาน
เออมันก็น้ำตาลไงนะให้มาลองกินดูเดี๋ยวเขาไปถ่ายแทนไป
อุ้ยน้ำกระเด็นเลย
เอานี้ไป อุ้ยไงน้ำน้ำแตกอ่ะ
อุ้ยอ้อย
อืมไง
มันคืออ้อยแต่ท็อปพูดไงอย่างนั้นเลยไม่เหมือนข้าวโพดเลยเนี่ย
อ้อย อืม
เหมือนไม่ได้กินข้าวโพดอ่ะเหมือนกินอ้อยอ่ะ
อ้อยผสมนมนิดๆอืม
เออ หวานหอมด้วย
เชื่อโลกใบนี้แม่งมีสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะอ่ะ
อืม
นะ
แล้วไปรู้มาได้ยังไงเนี่ย
ก็เห็นใน TikTok ไงคนดูเป็นล้านเรามาพิสูจน์ไงเผื่อเขาเวอร์ซึ่งเออว่ะอร่อยแบงค์มาแบงค์แบงค์ลองกินดูอืม เอามือดิโอ้โห
เดี๋ยวมันติดสไลด์เมื่อกี้กิน
โอ้โห
อันนี้ข้าวโพดดิบใช่ไหมครับ
กินดิบเรากินดิบ
หวานหวาน
มันสามารถแกะออกมาอย่างนี้ได้เลย
เป็นแผงเลยพี่
อืมอืมหวาน
อร่อยมากครับ
ตะกี้ท็อปกินอันเนี้ยอันนี้ยังอร่อยเลยแบงค์
จริง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแบงค์มึงเวอร์แล้ว
กินได้
กินได้จริงป่ะไหนกิน
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดิ เฮ้ยมันกินเอ้ยมันกลืนไปเลย
แกล้งปะเนี่ย
กินได้พี่มันหวานหวาน
บ้าเนี่ย ไม่เอา
มันกลืนไปแล้วมันกลืนไปแล้ว
กินพี่มันหวาน
มันกลืนไปแล้ว
เดี๋ยวท็อปแดกไป
ให้ท็อปกินด้วย
ไม่ได้แบงค์
เฮ้ยแต่อันนี้กินได้หิวแหละกูว่ามึงเอาไปสักฝักแล้วกินเถอะถ้าขนาดเนี้ยโอ้โหใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันคือข้าวโพดที่กินดิบและโคตรอร่อยข้าวโพดที่อร่อยที่สุดในโลกลองกินดูไหมเอามือมา
จริงเหรอ
ดีจัดจัดดีมากดีที่สุด
กินได้จริงปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกกูจะหลอกนะมึงก็เห็นกูอยู่
กินไม่ยังแบงค์อร่อยไหม เป็นไข่
เป็นไงอันนี้ดิบนะเขาบอกเป็นข้าวโพดที่กินดิบ
เฮ้ยมันกรอบอ่ะ
เออแล้วรสชาติเป็นไง
อร่อยเหมือนเหมือนข้าวโพดอ่ะ
อ่าก็ถูกเด็ด
อร่อยจริงอร่อยจริงทำไมทำไมถึงเป็นดิบอ่ะ
มันเป็นข้าวโพดฮอกไกโด
อ๋อฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นแต่ตอนนี้สั่งมาในไทยสั่งมาจากประเทศไทยเขาน่าจะไปปลูกมาแปลกนะ
อ๋อคือที่เขาตกจากฮอกไกโด
อืมจบจากฮอกไกโดอะไรเด็ด <laughs> มั่วซั่วไปหมด
ไม่อร่อยอร่อยแพงไหม
ฝักหนึ่งสี่ร้อยกูซื้อมาสิบอัน
กินโอ้
กูไม่ได้อ่ะเอา
กินให้คุ้มกินให้คุ้ม
เอาอีกอ่ะกินให้คุ้มอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยอืมอืมอืมเฮ้ยไอ้ท็อปกินอย่างนี้อร่อยอันนี้ยังอร่อยกูพูดจริงกูพูดจริงแต่แบงค์กินเปลือกไม่ได้แต่เนี้ยมีความหวานอยู่ในตัวมึงกินให้หมดก่อน
มันคืออะไร
ไอ้ที่มันอยู่ในข้าวโพดอ่ะลองกินดูกู Amazing อันนี้มากกว่าเม็ดข้าวโพดอีก ลองกินดูจริง
กินได้ มันก็กินได้
ได้กินได้
เออกินเลยผักอะไรพี่
สี่ร้อยผมเอาไปสองฝักด้วย เอาไปหนึ่งฝัก เขาบอกว่ามันคือข้าวโพดที่กินดิบเป็นข้าวโพดที่อร่อยที่สุดในโลกและกินดิบได้
นี่แกะปุ๊บกินเปลือกไม่หาเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าส่งมาอย่างนี้อร่อยจริงอะแต่กล้องกินยัง
กินแล้วฮะ
เฮ้ยจริงๆอะไอ้หมอยๆเนี่ย
เฮ้ยมาปาง ปาง
ไม่ใช่
ความเขาเรียกความเคยชิน ความเคยชิน
มันเป็นเหมือนปฏิกิริยาแบบ
ชินมือ
ออโต้อะ
ไม่ใช่หนูจะปัดขน
ชินมือชินมือไปหน่อยขอโทษขอโทษขอโทษด้วยเฮ้ยจะบอกว่าไอ้เนี้ยกินได้นะเว้ย กินได้นะเว้ยไอ้ท็อปกินไปแล้วอร่อย
มันก็เหมือนดิบๆแต่ว่ามันก็กินดิบที่กินได้
รสชาติอ่ะรสชาติอ่ะ
จริงป่ะ
เอาของพี่ไปไปมันดูแกะยากแกะเย็นอ่ะเอาไป
มันเค็ม
ๆอันนี้กินข้าวโพดเดียวกูไม่ได้มันมันเค็ม
ไม่เค็มมือพี่กอล์ฟเปล่า
เออน่าจะเค็มน่าจะไม่ได้ล้างแล้วให้เป็นไง
หวานหอมเออมันกินได้นะ
จะกินดิบนะ
เฮ้ยเอาจริงนี่หว่า
อยากรู้รสไงฮอนด้าโตโยต้า
โอเคแม่งเล่นเองเลยว่ะ ยอม
โอ้ย โอ้โห
ได้แหละตังเมกินป่ะ
นี่มันอะไรอ่ะพี่ก๊อฟตอนแรกหนูคิดว่าอะไรปะข้าวโพด
ข้าวโพดไงแล้วมึงคิดว่าอะไร
มันทรงมันไม่เหมือนอ่ะ
มึงไม่เหมือนข้าวโพดแล้วเหมือนแล้วอ่ะมึงบอกกูดิ
แตงกวาพี่
เออ
มะละกอ
คือข้าวโพดไง
กินได้เลยป่ะพี่ก๊อฟ
กินได้เป็นข้าวโพดที่กินดิบ
จริงเหรอ
จริง
ข้าวโพดอะไรวะพี่
ข้าวโพดฮอกไกโด
เฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกหวานนี่
ใช่
สีนี้คือมันเอาแช่นมเหรอพี่
มันเหมือนเขาเขาบอกว่าเป็นข้าวโพดนมอันนี้ผมได้ทำการแช่เย็นทิ้งไว้สองคืนแล้วก็โดนพี่เปียขโมยไปสองอันแล้วพี่เปียบอกของใครไม่รู้เห็นลาขึ้นเลยกิน
อ๋อใช่เมื่อวานแกยืนแท้ๆแท้ๆอยู่
เอากูพูดจริงนี่กูพูดจริง
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยตอนถ่ายคลิปอ่ะกูมีเป็นสิบเลยตอนนี้กูเหลือแค่นี้พี่เปียเอาไปกินแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้แหละที่มา part สองเนี่ยผมอยากลองกินดูแบบเย็นๆว่ามันจะเป็นยังไงแต่โดนขโมยไปแล้วอ่ะลองไปแบ่งกันดู
ไม่อยากได้
ไปบิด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 กันดูหุ้ยพอเย็นแล้วอร่อย อร่อยจัดเลย เรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่เชื่อ
โยนกันเป็นแถว
หักกันไม่ได้
แล้วมึงจะหักทำไมทำไมมึงไม่บิดออกมากินดิ
ไอ้เต๋าแตกหมดแล้ว
โยนกันไป
ไอ้เหี้ยเอามีดมาดิมีดอ่ะ
ขี้มือกันไป
ดำปีเลย
นี่มึงรู้ไหมมันปักกันสี่ร้อยนะเว้ย
มาก
หยอกก็ได้ ผมอยากทดสอบอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเอามันมาแช่เย็นแล้วมากินมันจะอร่อยไหมเฮ้ยอร่อยอร่อยจัดเลยมันมีความหวาน
มันหวานตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
เค็มนะพี่
เค็ม
เค็มดิมือไอ้เต๋าเลย
อันนี้ผสม charcoal ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
แกะเอาแกะกินกันดีๆไป
อร่อยมี charcoal แล้วเนี่ย
โอ้ยเยอะ charcoal จริงวายสัตว์
ไหนดูดิไหนดูดิ
ดำปีเลยรอบมือ
มือ
มือใครเนี่ยมือมึงดูมึงดูมือมาดิดูมือดิ เอาลองแท้กันดู
ของฮอกไกโดเหรอพี่
ใช่เป็นข้าวโพดฮอกไกโด
จากไหน
กินดิบกินดิบจากฮอกไกโด
จริงเหรอแบบ import เอ้ย
เฮ้ยไอโอ๊ตไอเวนปอกแปลกว่ะ
แปลกมากเป็นไงล่ะนะ
มีกลิ่นนมไหม
ใช่
อ้าวก็นมฮอกไกโด
นมฮอกไกโด
จริงเหรอเขานั่นแสดงว่าเขาเลี้ยงโดยโดยเอ่อนม
กูไม่รู้เหมือนกัน
คือดูจากทรงแล้วน่าจะใช่อ่ะ
แต่แช่เย็นแล้วอร่อยจัด
เย็นแล้วมันกรอบกรอบ
แต่มันเหี่ยวๆไปแล้วนะนานแล้วอ่ะนี่แหละครับผมสรุปว่ากินได้และอร่อยอร่อยแบบไม่น่าเชื่อดูดิ
โอ้ยกระเด็น
เอาแย่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงครับผมลองไปหาซื้อกันได้กับข้าวโพดฮอกไกโดข้าวโพดนมกูสั่ง Shopee
เออ
จบ
เฮ้ Shopee
เออ Shopee ไม่มันมันเป็น pre-order คือเราสั่งมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้มันก็มันก็ตัดตัดสดตัดสดเอาไปกินกันให้หมดเลยไม่ก็แถวนี้แหละไม่ปลูกปลูกในไทยปลูกในไทย
วันนี้มีความซื้อที่หน่อย
มันกรอบนะ
อร่อย
มันเหมือนอ้อยอ่ะ
อืมเหมือนอ้อยแต่มีสิ่งหนึ่งว่ะที่ผมกินเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าแม่งอืดท้องเหมือนกินข้าวโพดเหลืองเลยมันมีความแบบเฟ้อเฟ้ออ่ะอืดๆอ่ะ
มันเพื่อสุขภาพด้วยปะเนี่ยอันนี้
ว่าเรื่องสุขภาพจะไปแดกแม่งเลย
แม่งหวานจัดอ่ะ
แต่อร่อยเราจัดเลยลองไปดูกันได้ลองไปตำกัน